สวัสดีค่ะสำหรับรถมือสองสวยๆในวันนี้นะคะ เป็นรถบ้านแท้ๆเลยค่ะ กับรถ Toyota Hilux Vigo 2.5G ปี 2006 ค่ะ รถบ้านสวยสภาพดีขับขี่ดีมากเลยค่ะ ผ่านการครอบครองมาแล้ว 2 คน หน้าหลังสวยๆเลยค่ะ ได้บางๆเดิมๆ ไม่เคยชนหนักหรือจมน้ำ เจ้าของดูแลรักษาอย่างดีใช้งานน้อย ใช้ไปเพียง 170,000 กว่ากิโลเมตรเท่านั้นค่ะ สีสวยเงางามรอบคันเลยค่ะคันนี้ ขับดีมากๆ ระบบเกียร์ธรรมดา เครื่องยนต์ดีเซล 2,500 ซีซีเทอร์โบ อินเตอร์คูลเลอร์ อัตราเร่งดี ระบบของเหลวดีปกติค่ะ พร้อมลุยทางไกลได้เลย คานหน้าเดิมสวย น็อตซุ้มซอกตะเข็บด้านข้างแน่นๆเดิมๆ แผ่นเพจสวยสมบูรณ์
ฝากระโปรงเดิมสวย น็อตยึดฝากระโปรงแน่นๆเลยค่ะ
ช่วงล่างดีแชสซีสวยเลยค่ะ พร้อมใช้ได้เลย กระบะไลเนอร์สวยๆ ท้ายเดิมแน่นๆนะคะ น็อตยึดฝากระโปรงแน่นไม่เคยถอดค่ะ กระบะลอนสวยไม่ผุไม่มีสนิม ล้อแม็กดำสุดหล่อ ยางดีครบทั้ง 4 เส้นใช้ได้อีกนานเลยค่ะ รถติดฟิล์มกรองแสงให้แล้วรอบคัน ภายในสวยสะอาดเรียบร้อย กลิ่นหอมๆ เบาะผ้าคู่หน้า พร้อมชุดหุ้มเบาะสวยๆค่ะ เบาะแคปเป็นเบาะหนังสภาพดีไม่มีฉีกขาด คอนโซลหน้าสวยครบ อุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆ ใช้งานได้ดีครบตามปกติ แอร์หนาวๆ เพลงเพราะๆ พวงมาลัยพาวเวอร์ กระจกปรับไฟฟ้า รถมีระบบเซ็นทรัลล็อก รถบ้านแท้สวยพร้อมใช้ ชุดเล่มเอกสารพร้อมโอนเลยค่ะคันนี้ มาส่งต่อกันที่ราคา 168,000 บาทเท่านั้นค่ะ สนใจดูรถและทดลองขับก่อนตัดสินใจได้ที่อำเภอเมืองกาญจนบุรี สนใจติดต่อได้ที่เบอร์ 083-316-3244 ค่ะ สำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลากันไปก่อนนะคะ และพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ